Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her.
สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูสมาชิกของเราในวันนี้นะครับ ว่ามีไปกันทั้งหมดกี่คันนะครับ นี่เลยครับ ก็จะมีแก๊ง บี ที เหมือนเดิมแหละครับทริปนี้เราไปกันประมาณสิบกว่าคันครับ ส่วนเส้นทางที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือเราจะวิ่งเส้นบางนาตราดนะครับ แล้วที่แรกที่เราจะแวะก็คือบางแสนนะครับ ที่ต่อไปก็พัทยาและสัตหีบ แล้วเราจะไปนอนกันที่ระยองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางไปด้วยกันเลยครับ พี่เดี๋ยวเราแวะกินข้าวที่ไหนกันน่ะ
บางแสนไหม บางแสนดีกว่า บางแสนมีร้านอิสลามอยู่มีอะไรอยู่คนกินอะไรก็นั่นเลย
ถึงแล้วบางแสน เดี๋ยวแวะกินข้าวกันหน่อย หิวมากเนี่ยเช้าไม่ได้กินอะไรเลย
เอางี้เป็นเซิร์ฟเปล่าพี่ไง
บางผมเอา กะเพราปลาหมึกไข่ดาวมีไหมครับ
กะเพราปลาหมึกไข่ดาว
โอเค
กาแฟต่อใช่ไหมไม่เป็นเกา
มีเนื้อนะพี่
กะเพราหมึกไข่ดาวหนึ่งของเราสองเป็นห้าละ หนึ่งสองสามออสเอาอะไรครับ
เอาเอาเนื้อดีกว่าบาง
เอาไข่ดาวนะ
ดาวนะไข่ดาว ทำไม พี่ครับกะเพราเนื้อทำยังครับ
แล้วกะเพราปลาหมึก
ไม่เป็นไรครับเอาปลาหมึกใส่เพิ่มล่ะ
เออเพิ่มปลาหมึก
แล้วใช่ไหม
ว้าว
เพิ่มปลาหมึกหน่อย
ใส่ป่ะพี่
อยากกินปลาหมึกว่ะ
ไม่เอาไม่
เออเนี่ย ต่อถ้าคนทำงานด้วยนะไอ้เนี่ยที่พี่ซื้อมาใช้ไอ้ ไมโครโฟน ดีมากเลย
อะไรพี่ กล้องเหรอ
ไม่ไอ้หูฟังบลูทูธอ่ะ ติดกับหมวกกันน็อกอ่ะ พี่ตอนหลังพี่โดนเนี่ยแบบไม่
เราจะเอารถมอเตอร์ไซค์ลงไปในหาดทะเลเลย
อิ่มแล้วก็ง่วง ไปครับเดินทางกันต่อ พัทยาแล้ว ตอนนี้อากาศดีมากครับไม่ร้อน แต่ลมจะแรงนิดนึง พัทยาแล้วนะครับ แวะถ่ายรูปกันสักครู่นึงครับเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อครับ อากาศดีมากวันนี้ไม่ร้อนครับฝนก็ไม่มีด้วย กาแฟครับเพิ่มพลังกันหน่อย แวะกันตลอดทางครับ เดี๋ยวพังเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเข้าเซเว่นครับไม่รีบครับชิวๆเราทริปนี้
ไม่รู้ร้านตรงนั้น
เราทำใหม่ๆนี่เลย
อันนี้เมกาโน่ สี่สิบบาท
แก้วไหนพี่สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เลยนะครับตรงนี้ตรงตรงไหนนะพี่
หนู มันจะเรียกว่าอะไรมันมันบ้านอำเภอค่ะ
บ้านอำเภอครับ
บ้านโอเชียนมารีนา ลงมาจากมอเตอร์เวย์
อ๋อโอเคครับ
เป็นร้านเล็กๆนะ
ดริปกันสดๆเลยนะครับไม่ได้ดริปเขาเขาเขาเรียกกาแฟอะไรนะครับ มอคค่าพอตนะครับ แก้วละสี่สิบบาทนะครับ
ซาเล้งคาเฟ่
ซาเล้งคาเฟ่ครับ
ฝากฝากฝากได้ครับ
ง่ายๆครับ ริมถนนครับแก้วละสี่สิบบาท เดี๋ยวขอดูเมนูหน่อยครับ รสชาติรสชาติเป็นไงบ้างครับพี่จักร
เมกาโน่หวานน้อย
เข้มเข้ม
ตาสว่าง
โดนไปตาสว่างเลย โอ้วิวข้างหน้านี่แบบว้าวๆเลยครับติดทะเลเลย แวะอีกแล้วนะครับตรงนี้ชายหาดบางสะเลครับไม่มีอะไรครับแวะก็ จอดกินจอดถ่ายรูปอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ นี่ก็ซัดไอติมมันอีกแล้ว แต่กี้มึงซัดกาแฟนี่มาซัดไอติมอีกแล้ว
วางไม่ได้ครับ
ครับ <laughs> จอดถ่ายรูปครับเดี๋ยวค่อยไปต่อครับเราไม่รีบครับวันนี้ บรรยากาศก็ชิลๆครับวันนี้แดดไม่ร้อนมากไม่เจอฝน
ผมจะบอกว่า หลังจากนี้ไปเนี่ยเป้าหมายเราถึงแล้วนะแต่จะมีอยู่สองเป้าหมายว่าจะเอาเข้าโรงแรมก่อนไหม
เข้าโรงแรมเข้าโรงแรมจองที่พักก่อนดีกว่า
อ่าเพราะว่า
ไปไปจองก่อน
อ่าเพราะว่าเขาไปพักผ่อนสักครึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วคราวนี้ก็ค่อยดันลงทะเล
โอเคครับลุยกันต่อครับ
ลุยกันต่อนะครับเก็บทุกหาดเลยครับผม
เก็บทุกหาดไม่ให้พลาดนานๆมาทีครับปกติปกติจะเที่ยวป่าเที่ยวเขาพอมาเจอทะเลแล้วรู้สึกแบบตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ครับ ถึงแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดระยองกับทริป On the Beach ของพวกเรา
มีห้องว่างไหมครับ เต็มแล้วครับ ขอบคุณมากครับ เต็มเลย
ไปตรงไหนก็เต็มไปหมด นี่แหละ โทษฐานที่ไม่ได้จองไว้ล่วงหน้า ถึงแล้วที่พักของเราในวันนี้เดี๋ยวจองห้องแล้วเก็บสัมภาระเราเดี๋ยวค่อยออกไปนั่งเล่นชายทะเลกันครับ
ดีทีริมเล อ๋อเดบี ดีทีมันร้าย
ภูวิลล่าคืนนี้สบายนอนสบาย
เก้าชั่วโมงครึ่ง
ไม่ถ้าเกิดเรามาถึงถ้าเกิดเรามาถึงเร็วเกินไปมันก็ไม่มันก็ไม่ไม่ดีปลายทางอ่ะ ระหว่างทางมันก็สำคัญเหมือนกัน
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีใครจะช้ากว่าเราอีกเปล่าที่เรา
คอนเทนต์บาร์เลยวันนี้ระหว่างทาง
เอออย่างเยอะเลยใช่ไหม
เก้าชั่วโมงครึ่งจากโลตัสบางนาจนถึงโลตัสบ้านฉาง เก้าชั่วโมงครึ่ง
พร้อมยัง
เริ่มไป ดีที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  จบสวยว่ะ
พูดถึงพวกเรานี่ทะเลครั้งแรกปะ ทะเลครั้งแรกนะปกติไปแล้วตก
ระวังไม้นะ เฮ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟอีก
เซิร์ฟกูกูมีกูมีแผงตะปูด้วยเลย
เนี่ย อี ดี ที มันได้อะไรเงี้ย
มีคนมาคุย
เรื่องราวอย่างเงี้ย
เรื่องอดีต
คุณต้องออกไปขี่มาด้วยครับ
ไอ้อ้ำ
สิบนาทีสิบห้า
ไอ้อ้ำบังอ่ะ
ไปไปมาตอนนี้
ถ่ายคู่กับลุงเขาหน่อยนะถ่ายลุงคู่ลุง
ตอนนี้ยังสี่หมื่นกว่าอยู่เลยนะ
ผมว่าลุงนี่
นี่ครับ
โชว์ตำนาน
เนี่ยสาว
สมัยหนุ่มๆป๋าบอกป๋าก็ขี่ร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันครับ
ว่ามันจะ
ไม่ธรรมดาครับ
แต่ละคันนี่สุดๆเลย
ป๋าตอนนั้นซื้อใหม่ครับเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยสด
ปี
พศอะไรครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
โอ้โหนี่ครับตำนานครับ
ที่ยังมีลมหายใจอยู่
ใช่
อ่ะใครจะดูคุยดูป่ะ
มันทึกไว้นี่แหละรักใจรักเหมือนกันนี่
สุดจัด
นี่ผมเมื่อก่อนนี่ค้าง
สวยงามมาก
รถไปไหนได้ป๋า
พวกเราไปกินแล้ว
ไปไหนไปไหนแล้วนะ
คันเดียวกันไหมเนี่ยสองคันนี้
คันเดียวกันครับแต่สีขาวกว่าทำสีใหม่ครับ
ไอ้คันเนี้ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในที่ที่ที่วนๆอยู่ที่กี่ใครไม่รู้
นี่มันร้อยยี่สิบห้า เอ็ม เอ็กซ์ เลยนะ
เอ็ม เอ็กซ์ เป็นจะเป็นอาร์มกลม
เออนั่นน่ะแต่สติ๊กเกอร์ลายนี้
ของแท้รุ่นแรกรุ่นต่อจากไอ้ ต่อจากไอ้รุ่นที่ว่าเขาลือกันว่าโช้คระเบิดอะ
โช้คคู่ครับแล้วมันปรับปรุงใหม่ก็มาเป็น mono mono โช้คเป็นเป็นโช้คเดี่ยว
แท้ทั้งขับ
ผมมารถผมมาโช้คคู่ แต่ว่ามันไม่ได้ขี่มา
สวยแล้วถ่ายรูปดิกล้องตั้งตั้งขอขอ
บางวันนี้บางป่าเราให้ดูแล้วน่ะ
โดนชายหาดอยู่เพื่อเอาปลา
สามน้องยี่สามแล้วยี่สี่ซื้อ
เขาใจความหมาย
รถยี่หกมันก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ภาพนี้
โอ้ ป๋าหล่อ
หลังจากที่ซื้อดีๆแล้ว
เออ
นี่หลังจากที่
สองปีผ่านไปสองปี
แล้ว
สวยเนี่ย
ถึงได้มา
พอสวยเนี่ย พอได้รถปุ๊บก็แต่งงานนะ
บวชก่อนบวชก่อน
บวชก่อน
บวชก่อนบวชก่อน
ป้าสวยเนี่ย
สวยลุงก็รอ
บวชก่อน
เออลุงทรงลงทรงลุงเลยนะเนี่ย
บวชก่อนบวชเพิ่งศึกมา
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
พอ
นี่หน้าแบบ
พอมีรถปุ๊บสาวก็ตามมานะป่านะ
ไหนไหนลูกอีกลูกอ่ะไหนนั่นน่ะ
แล้วเขาก็มาเปลี่ยนสี
สุดยอดเห็น
ศึก
อ้าว
นี่
เปรี้ยวด้วย
เนียนๆเลย
รู้ว่าว่าดูว่าอย่างเนียนเลย
เนี่ยศึกพฤศจิกาศึกพฤศจิกาแต่งมกรา
ดีที่ไหน
นี่นี่นี่
นี่
รถอยู่ไหมมกรา
รถไม่อยู่แล้ว ถ้าอยู่ก็ไม่ทันพวกผมแล้วล่ะ
ไง
ถ้าอยู่ก็เมื่อเช้าคง
เออ
พี่โอ๊ตคงเดียวกลับบ้านไปแล้ว
สามหมื่นสองพันห้าร้อยอ่ะ ออกออกมือหนึ่งอ่ะเงินสด
คันเดียวกันลุง
เนี่ยเสน่ห์
ลุงซื้อมาคันแดงหรือคันขาวก็ลุงตอนตอนมาเป็นสีอะไรอ๋อแล้วลุงไปเปลี่ยนเป็นขาวเหรอ
แดงแดง
แดงเองโครง
แดงด้วย
ป๋า
แดงด้วย
แล้วถ้า
ต้องยก
ตอนนั้นตอนนั้นวายแซดขาวกำลังฮิต
อ๋อทำสีไวแซด
ดัง
ป๋าแล้วป๋าขี่ปุ๊บป๋าได้สาวเลยพวกผมขี่ไม่เห็นมีสาวเลยอ่ะ
โดนตีเราด้วย
วัชระ ยุคไปวัชระไปจมูลไงวายแซดเบอร์ยี่สิบสองอ่ะกำลังดังช่วงนั้น
อ๋อป๋าถึงทำขาวโคงแดงเลยอ่ะ
ขวัญใจนักบิดตั้งแต่เด็กแล้ววัชระ
ผมช่วงนั้นวัชระปัจมูลเหล็กแซ่ลิ้มมึงนี่เออ
แล้วหมูนี่หมูคาวาย
เออหมูฮาวา
หมูคาวายหมูคาวาย
เป็นความไม่ใช่เรียกว่าความบังเอิญครับ เจ้าของที่พักก็เล่นดีทีเหมือนกัน
โน่นผมไปแข่งไอ้เปิดพัทยาเซอร์กิต
ลุงกลับแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาอีกแล้ว
ติดมือ
ติดมือ คันนี้เป็นไรครับเกียร์หลุดอีกแล้วเหมือนเดิม
เกียร์ว่าง
เกียร์ว่างอ่ะว่างเลยว่างเปล่า ใช้เลยใช้ยางเหรอน้อง
ยางนี่
น็อตหายไปเลยฮะ
น็อตอยู่เพราะจะที่มีประแจ
เฮ้ยมีเบอร์สิบเนี่ย เออเดี๋ยวพี่เอาเบอร์สิบให้
มีไฟนะ ไฟมี
ไม่รู้มีป่ะ มีไฟบ้างเนี้ย
น้อยน้อยน้อยตัวนี้สายคอยหรือเปล่า
ไฟไฟมีไฟมีแต่น้อยมีน้อย
ฮะ เออคุณเห็นแล้วนี่
มันเต็มอ่างเลย
เฮ้ยมาเนี่ย